เดทมาเดทที่นี่หรือยังคะมาเดทที่นี่หรือยังคะมาเดทที่นี่หรือยัง
อ๋อ อ๋อ อะไรนะ พาคุณแม่มาพาคุณแม่มาเดท
อ่ะแล้วแล้วเดทที่เยาวราชเป็นไงคะ
ขนมปังอร่อยครับ
แล้วทำไมถึงเลือกเลือกที่จะไปเยาวราช
อะไรนะ
ทำไมถึงเลือกที่จะไปเยาวราชกันคะ
<laughs>
เอาเดี๋ยว
ก็ก็อยากกินเราอยากกินผมเป็นคนชอบกินอยู่แล้ว
ใครชวนใครชวน
ฮะ
ใครชวนใคร
อืมนั่นแหละ
ใครเอาอืออือคือยังไงอือคือยังไง
เออคือพี่จะได้แบบ
ถูกต้อง
<laughs> ก็
เดี๋ยวพี่เขียนข่าวผิด
น่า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 จะผมมั้งผมผมแหละผมชวน
อ่า
อ่ะแล้วเราถึงมาถึงอยากจะพาเขาไปเยาวราชยังไงคะ
ดีดีรู้สึกว่าแบบได้ใช้ชีวิตตามปกติดีอย่างเงี้ย
เหมือนที่นายเคยพูดว่าอยากทีทเขาเหมือนผู้หญิงทั่วไปอยากดูแลไปทำนู่นทำนี่โดยที่ไม่ต้องปิดบังใช่ไหม
ใช่ใช่อันนี้ก็ก็เป็นอะไรเล็กๆที่ผมรู้สึกว่าคนทั่วไปได้ทำกันเราผมก็ไม่อยากพลาดโอกาสที่แบบได้ทำเอ่ออะไรทุกอย่างอย่างที่ที่ผมเคยให้สัมภาษณ์ไปก่อนหน้านี้ก็ดีใจครับดีใจ
คิดไหมคะว่าไปถึงแล้วมันจะคนจะแตกคือถ่ายคลิปเต็มโซเชียล
จริงๆไม่ได้ตอนที่เราอยู่ตรงนั้นก็รู้สึกว่าทุกคนน่ารัก
เออ
มากๆเลยก็คือให้พื้นที่พวกเรามากเลยซึ่ง ซึ่งถ่ายได้นะไม่ได้ห้ามนะแต่อย่าอย่าอย่าเรียกไปถ่ายเขิน <laughs> แต่ว่าเอ่ออะไรแล้วแต่ก็ผมว่าปล่อยไปตามธรรมชาติแล้วก็ทุกคนที่ที่วันนั้นเราเจอก็ก็น่ารักมากเลยคอยแบบเข้ามาพูดส่งกำลังใจอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อย่างนี้มันจะเก่งไหมเวลาไปไหนมาไหนแล้วคนก็จะอ่ะ เห็นหรือแบบเข้ามาถ่ายรูปหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะเก่งไหม
ไม่เกรง ไม่เกรงเลย
อย่างวันนั้นคือเรา เราเราเรามองยังไงว่าแบบเออถ้าเกิดเราไปด้วยความเป็นนายณภัทรแล้วก็ใบเฟิร์นด้วยแบบไปเดทกันอะไรอย่างเงี้ยก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเจอคนที่ค่อนข้างเยอะอะค่ะ
อืม ไม่ได้
คุยกันยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่าไปกันแบบปกติใช้ชีวิตธรรมดาไม่ได้คิดอะไรเยอะเลยก็แค่แบบ อยากหาอะไรกินนั่งนั่งรถเล่นอะไรแค่นั้น
อันนั้นถือเป็นเดทแรกอย่างเหมือนที่ทุกคนเข้าใจไหมคะ
อืม
เป็นไงคะเป็นอย่างที่เราคิดไว้ไหมคะแบบบรรยากาศ
เป็นไงคะเดทแรก เล่าเดทแรกให้ฟังหน่อย
<laughs>
พี่อยากรู้
ก็ก็ก็ดีครับดีดีมีมีความสุขครับมีความสุข
เขินบ้างไหมคะ อยู่ด้วยกันสองคนกับเดทแรก
ครับ ก็น่าน่าน่าจะเขินทั้งคู่นะครับ
moment มันเปลี่ยนไปไหมคะนาย
ได้กลับบ้านลูก
<laughs>
moment มันเปลี่ยนไปไหมคะ
ไม่เกรงนะก็รู้สึกว่าธรรมธรรมดาธรรมดาสบายสบายก็เป็นตัวเราแล้วก็เป็นเป็นตัวเขาเองก็น่าจะดีที่สุดนะครับผม
อ่ะพี่ถามพี่บอกว่าใบเฟิร์นบอกว่าตอนนั้นที่อยากให้เราให้นักข่าวไปถามให้นักข่าวก็ไปถามให้แต่ใบเฟิร์นบอกว่าอยากมาบอกนายเองเขาบอกว่ายังไงบ้าง พี่อยากรู้
อ๋อ เขา
เขายอมเปิดใจให้เราไหมหรือให้ยังไงบ้าง
เขาก็มากระกระซิบผมครับมากระซิบผม
กระซิบว่า กระซิบค่ะ
แต่ผมก็แบบอะไรนะไม่ได้ยินอะไร
แล้วสรุปว่ากระซิบว่าอะไรคะ
กระซิบกระซิบว่า ขอเก็บไว้เป็นความทรงจำตัวเองดีกว่า
อ่า
แต่เป็นคำพูดที่ฟังแล้วก็คือชื่นใจดีต่อใจของเรา
อืม
อ่ะพี่ถามตรงๆสถานะตอนนี้ ตกลงเป็นแฟนหรือยังคะ
อ่า
นายกลับบ้าน
คำถามสุดท้ายแล้วนะคำคำถามสุดท้ายแล้วนะ
อ่า
ก็ กำลังทำคะแนนอยู่ครับกำลังทำคะแนน
อ่า
คิดว่าคะแนนครั้งนี้คือยากไหมคะการทำคะแนนของเรา
อืม ไม่ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ว่าลองไปถามเขาดูนะว่าให้คะแนนเท่าไหร่
อ่า แต่เราไม่มีคู่แข่งเลยนะ
<laughs> อะไรนะ
เราไม่มีคู่แข่งเลยนะ
<laughs> นั่นแหละ
อ่ะถามถามถึงเรื่องที่ปลูกไปปลูกต้นไม้นิดนึงค่ะหลายคนแซวว่าไม่ปลูกต้นไม้เหมือนไปปลูกต้นรัก
ครับ <laughs> เอ่อ
เอาวันนี้พี่ๆเขาลูก
เมื่อกี้บอกคำถามสุดท้ายไง
สุดท้ายแล้วนี่สุดท้ายเรื่องสุดท้ายแล้ว
<laughs> ครับก็ก็เป็นความภูมิใจของของตัวเขาครับแล้วก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมเพราะว่าเราผมเห็นเขาทำงานหนักมามากครับแล้วก็เป็นน้ำพักน้ำแรงของเขาเราก็อยากไปเก็บบรรยากาศให้เขา
อ่า
อันนี้คือต้นไม้ต้นอะไรต้นรักหรือว่าต้นอะไรพี่ไม่รู้ไงพี่มองไม่ออก
ถามเขาเองถามเขาเองถามเขาเอง
บ้าน
ถามเขาเอง
เออแต่ปลูกด้วยใจใช่ไหม
เขาน่าจะผูกด้วยใจ
แล้วเราเราช่วยยังไงบ้างคะเมื่อวานเราไปช่วยดูแลยังไงบ้างคะ
ทำไมหน้าแดง
<laughs> อะไรนะ
เมื่อวานเราไปช่วยดูแลยังไงบ้างคะคอยปลูก
กลางร่มกลางร่ม
จำไม่ได้ว่าทำอะไรบ้าง <laughs> แต่ก็ก็ก็ไปไปแสดงความยินดีกับเขานั่นแหละ
อ่า
อ่า
ครับ
แต่เหมือนเราก็ทำบ้านมาก่อนด้วยเนาะเอ้ยอยู่ระหว่างทำบ้านเหมือนกันได้แบบ
ใช่
ปรึกษาไปให้
ปรึกษาอะไรกัน
ใช่
คำแนะนำยังไงไหม
ไหมคะ
จริงก็ก็มีอะไรกับพูดคุยกันตลอดแล้วเขาชอบส่งรูปมาอวดนานแล้วตั้งแต่แบบ